พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะป้าจอยเกษตร ห้าจี มาคือเก่าค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้เรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราคามันสำปะหลังค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณสุภจีกำลังเดินหน้าในเรื่องราวของราคามันสำปะหลังรู้สึกว่าราคามันสำปะหลังจะขึ้นนะพี่น้องคะ เกษตรกรไทยยิ้มแก้มปริเลยค่ะ ตลาดสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อาแขนหับมันสำปะหลังของไทยเฮาเพิ่มรายได้ต่อยอดอุตสาหกรรมมันสำปะหลังไทยระยะยาว ขณะเดียวกันส่วนทางด้านมันสำปะหลังของกัมพูชานะคะ เน่าคาโกดังซ้ำโดนเวียดนามกดราคาอีกเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดไปนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มีเรื่องหนึ่งในแวดวงสินค้าเกษตรของบ้านเราที่น่าสนใจมากๆในช่วงนี้ค่ะ
ครับผม
คือมันเป็นเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะคะ ที่ฉายพร้อมกันเลย
อืม
ในขณะที่เพื่อนบ้านเรากำลังเจอปัญหาวิกฤตราคาพืชผลตัวหนึ่งอย่างหนัก แต่ฝั่งไทยเรากลับกำลังมองเห็นโอกาสใหญ่จากพืชผลตัวเดียวกันนี้เลยค่ะ
ครับ
ตัวละครเอกของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือมันสำปะหลังนี่แหละค่ะ
น่าสนใจมากครับ
ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมาจากรายงานข่าวหลายชิ้นเลย ที่พอเอามาประติดประต่อกันแล้วเห็นภาพใหญ่ขึ้น ด้านหนึ่งคือผลกระทบจากความขัดแย้งชายแดนที่ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในกัมพูชาเดือดร้อนกันมาก
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งกลับเป็นจังหวะที่ไทยเราเดินเกมรุก บุกไปหาตลาดใหม่ๆ วันนี้เราเลยจะมาดูกันค่ะว่าเหตุการณ์ที่ดูเหมือนไกลตัวอย่างปัญหาชายแดนเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อชีวิตคนตัวเล็กๆ อย่างเกษตรกรได้ยังไง แล้วประเทศต่างๆเขามีวิธีปรับตัวกันแบบไหน
ใช่เลยครับ มันเหมือนเราได้ดูภาพย่อส่วนของโลกการค้าเลยนะ ที่ปัญหาเล็กๆ ในพื้นที่หนึ่งสามารถส่งแรงกระเพื่อมไปได้ไกลมากๆ
ค่ะ
และในทุกวิกฤตมันก็มักจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ เรื่องนี้แสดงให้เห็นทั้งความเปราะบางของห่วงโซ่อุปทานการเกษตร แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เราเห็นความยืดหยุ่น และความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันจากฝั่งกัมพูชาก่อนเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
ข้อมูลบอกว่าต้นตอของปัญหาทั้งหมดมันเริ่มมาจากการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งปกติแล้วเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการค้าขายมันสำปะหลังเลย อยากให้ช่วยฉายภาพให้เห็นหน่อยค่ะว่า พอเส้นเลือดใหญ่นี้มันอุดตันขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้นกับคนในพื้นที่จริง ๆ บ้างคะ
สถานการณ์ค่อนข้างหนักเลยครับคำว่าเดือดร้อนทั่วหน้าที่ว่ามันนี่ไม่เกินจริงเลยครับ
โอ้โห
เพราะเกษตรกรกับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ชายแดนหลายหมื่นคน เจอปัญหาเต็มๆ คือราคามันสำปะหลังมันดิ่งลงอย่างน่าใจหาย
อืม
ในรายงานมีเรื่องราวของแม่ค้าชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่สะท้อนภาพได้ชัดมากอะเขาเล่าว่าพอชายแดนฝั่งไทยปิด เขาต้องยอมลงทุนขนมันสำปะหลังที่รับซื้อมา เดินทางไกลเป็นร้อยกิโลเมตรเลยนะครับ
ร้อยกิโลเลยเหรอคะ
ครับ จากจังหวัดอุดรมีชัย ข้ามไปถึงจังหวัดโพธิสัตว์ เพื่อหาตลาดขายที่อื่นแทน มันคือต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมหาศาลและความเสี่ยงที่ของจะเสียหาย แต่เขาไม่มีทางเลือกครับ
ค่ะ
สิ่งที่มันสะท้อนความรู้สึกของคนในพื้นที่ได้ดีที่สุดอาจจะเป็นประโยคสั้นๆ ที่เขาพูดกันว่า ตอนนี้เราต้องอยู่รอดด้วยตัวเอง มันมีความรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งอยู่เหมือนกันครับ
ฟังแล้วรู้สึกหนักใจแทนเลยนะคะ แล้วพอไทยซึ่งเข้าใจว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่มากๆ ของเขาเลยใช่ไหมคะ พอเราหายไปจากตลาดนี่มันสร้างผลกระทบขนาดไหนแล้วใครเข้ามาแทนที่คะ
ใช่ครับ ข้อมูลบอกว่าปกติแล้วไทยเรารับซื้อมันสำปะหลังสดจากฝั่งกัมพูชาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผลผลิตที่ส่งออกเลย
โอ้โห เกือบครึ่งเลย
ครับ พอผู้ซื้อรายใหญ่เบอร์สองหายไปจากตลาดปุ๊บ คนที่ยิ้มเลยก็คือผู้ซื้อรายใหญ่เบอร์หนึ่งนั่นก็คือเวียดนามครับ
อ๋อ เวียดนาม
เดิมทีเวียดนามก็รับซื้อผลผลิตจากกัมพูชาอยู่แล้ว ประมาณครึ่งหนึ่ง พอไม่มีคู่แข่งอย่างไทยมาแย่งซื้อ อำนาจต่อรองทั้งหมดก็ตกไปอยู่ในมือของเวียดนามทันที
เดี๋ยวนะคะ พอไทยหายไป เวียดนามก็กลายเป็นเจ้าเดียวเลย แบบนี้มันก็เข้าทางเขาเลยสิคะ เขาสามารถกดราคาได้ตามใจชอบเลยหรือเปล่า
ประเด็นนั้นเลยครับ มันกลายเป็นตลาดของผู้ซื้อโดยสมบูรณ์แบบเลยพ่อค้าในพื้นที่เองก็ยอมรับว่าความขัดแย้งที่ชายแดน มันทำให้การแข่งขันในการรับซื้อมันหายไป
อืม
เกษตรกรไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขายให้เวียดนามในราคาที่เขาเสนอมา ซึ่งแน่นอนว่ามันต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
ค่ะ
และเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การคาดการณ์นะครับ มันมีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมมากๆ คือมีการลงนามในบันทึกข้อตกลง หรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างสมาคมมันสำปะหลังของเวียดนามกับฝั่งกัมพูชาเลย
โอ้ มีการทำข้อตกลงเป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอคะ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ใน เอ็ม โอ ยู ระบุว่าเวียดนามจะรับซื้อมันสำปะหลังจำนวนมหาศาลถึง เก้า ล้านตันจากกัมพูชา
เก้า ล้านตัน
ครับ ภายในระยะเวลา ห้า ปี พร้อมกับให้คำสัญญาว่าจะไปสร้างโรงงานแปรรูปแห่งใหม่ๆ ในจังหวัดเตยนิน ซึ่งเป็นจังหวัดชายแดนของเวียดนามที่ติดกับกัมพูชาด้วย
โอ้โห ห้า ปีเลยเหรอคะ นี่มันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาระยะสั้นแล้วสิ ฟังดูเหมือนกัมพูชากำลังจะผูกอนาคตมันสำปะหลังของตัวเองไว้กับเวียดนามไปยาวๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วฝั่งรัฐบาลกัมพูชาเขามองเรื่องนี้ยังไงคะ การเสียตลาดใหญ่อย่างไทยไป แล้วต้องไปพึ่งพาเวียดนามมากขึ้นแบบนี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ถ้าดูจากท่าทีภายนอก อย่างคำให้สัมภาษณ์ของคุณเพนโซวิเชียน รัฐมนตรีพาณิชย์ของกัมพูชา เขาจะบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรมากมาย
อ้าวเหรอคะ
ครับ
อ้าวก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเรื่องราวของราคามันสำปะหลังของไทยเฮาช่วงนี้ราคามันสำปะหลังของไทยเฮารู้สึกว่าจะขึ้นก่อนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับอำเภอน้ำยืนของเฮาตอนนี้มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาก็ทยอยขึ้นนิดๆนะพี่น้องราคาจะอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แล้วนะคะอ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ